อ่าสวัสดีครับผมก็นี่เป็นขบวนรถชั้นสามที่ยังวิ่งอยู่นะครับ ก็เหมือนเดิมมาตรการ Social Distance นะฮะ เว้นระยะห่างนะครับผม รวมถึงที่นั่งด้วยนะฮะ อ่า ก็คือจะนั่งสลับกันนะครับเบาะหนึ่ง รวมถึงเก้านะฮะ อ่า เว้นระหว่างเดินนะครับผมอ่าอันนี้เรามีเขามีป้ายนะครับข้อกำหนด โปรดสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่าง อ่าของการนั่งนะครับผม ตอนนี้รถไฟชั้นสามเป็นหมดรวมทั้งรถนอนรถแอร์ด้วย แต่ก็ยกเลิกไปหมดแล้วล่ะครับผม อนาคตก็คงจะ งดวิ่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอดูจากสถานการณ์แล้วไม่น่าจะรอด อาทิตย์หน้า คิดว่าน่าจะยกเลิกทั้งหมดนะฮะ ผมก็เลยจะมาเก็บบรรยากาศ อ่าครั้งสุดท้ายให้ดูนะครับผม กระจงกระจกมีทำการทำความสะอาดทั้งข้างนอกและข้างในนะครับผม อ่า ก็โอเคครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับผม แต่ผู้โดยสารก็จะน้อย นะฮะไว้เจอกันอีกทีก็ อ่าหลัง ไวรัสโคโรนาดีขึ้นนะฮะ จะมาทำคลิปต่อนะครับผมก็คงจะหยุดยาวเลยทีนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ